สวัสดีค่ะ ลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีค่ะ รับบทเป็นมาดามเหยาค่ะ
ก็สวัสดีครับ ชื่ออ้นนะครับอัครเดชเจริญสมนะครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็นเอมครับ ก็จะเป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องแก๊งมาเฟีย เกี่ยวกับธุรกิจสีเทาในประเทศไทย มีปัญหาเรื่องครอบครัว การหลอกใช้กัน แล้วก็ทุกอย่างจะมารวมกันในเรื่องเดียว น่าสนใจมากครับ
ก๊วนผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยคือก๊วนไทยกับก๊วนเกาหลีนะคะ ซึ่งสองก๊วนเนี้ยเขาก็จะเป็นคู่อริกัน ส่วนพี่ลูกหมีเนี่ยรับบทเป็นมาดามเหยานะคะ มาดามเหยาเนี่ยต้องมารับบทนี้แทนคุณพ่อต้องมาดูแลกิจการสีเทาทั้งหมดเลยค่ะ มาดามเหยาก็เป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจอยู่ในมือนะคะ แล้วเวลาตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยเธอเป็นคนที่กล้าที่จะตัดสินใจในทุกๆเรื่องนะคะ ก็มีความทั้งโหดร้ายอยู่ในตัวเองนะคะ แต่ก็มีความอ่อนไหวซ่อนความอ่อนไหวอยู่ในในความรักของเธอเหมือนกันค่ะ
โห เป็นคนชั่ว <laughs> description คือชั่วเลย คือแบบชั่วตั้งแต่ต้นยันจบจนหาข้อดีไม่ได้ <laughs> เพราะมันชั่วจริง มันชั่วจริงตรงอ่านบทแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย คนแบบนี้มันมีในโลกด้วยเหรออะไรเงี้ยเขาเป็นชั่วที่มีความฉลาดไม่ได้ชั่วแบบแวะแวะแวะแต่เป็นชั่วที่มีฉลาดนะคือถ้ารู้ตัวว่าชนะก็ค่อยชั่วอะไรเงี้ยถ้ารู้ตัวว่าเรายังไม่ชนะเราจะซ่อนไว้ก่อน
ความสนุกของ character มาดามเหยาเนี่ยก็คือเป็นคนที่กล้าตัดสินใจทำอะไรที่คนปกติเขาไม่ทำกันนะคะ เพราะว่าด้วยการทำธุรกิจสีเทาหรือว่าเรื่องของยาเสพติดหรือเรื่องคุมอำนาจต่างๆเนี่ยบทนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่กล้าตัดสินใจมากก็รู้สึกว่าสนุกมากๆค่ะ
คือมันสนุกจริง มันสนุกตรงที่ว่าบทมันไม่ค่อยมีในเรื่องอื่นให้เล่นบทแบบนี้เออไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายหรือซีรีส์ทั่วไปเนาะเราไม่ค่อยเจอบทแบบนี้เท่าไหร่แล้วก็มันเป็นตัวที่สามารถแบบ express ความบ้าคลั่งในตัวของเราออกมาได้แบบเต็มร้อยบางทีออกมาแล้วยังไม่พอด้วยซ้ำเราต้องเค้นออกมาอีกมันก็เลยสนุกมากๆครับ
ก็คือเวลาถ่ายทำเนี่ยมันต้องตัดเรื่องของความเมตตา เรื่องของความใจดี เรื่องของความที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตรงเนี้ยต้องตัดออกไปเลย แล้วเราก็ต้องสวม character ผู้หญิงที่แข็งแกร่ง มั่นใจ ตัดสินใจ ผิดกฎหมาย ทำบาปอะไรต่างๆ คือต้อง ต้องทำให้ได้ค่ะ
ไม่รู้อธิบายไม่ถูกเรารู้สึกว่ามันถ้ายากน่าจะเรื่องจำบทแล้วกันเออเรื่องจำบทบทเป็นคนที่พูดเยอะเอ็มอะพูดสองหน้ากระดาษสามหน้ากระดาษ <laughs> ยาวมากกว่าเอ็มยาวมาก
ซีนที่ยากที่สุดของมาดามเหยาก็คือตอนที่ถ่ายกับเอมนะคะ ต้องเอาแก้วน้ำแก้วเหล้าเนี่ยสาดหน้าเอมนะคะ ก็รู้สึกว่า คือ เราก็มีความสงสารนะคะ แต่ว่า เราเราทำแบบนั้นไม่ได้ เราต้องแบบเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง แล้วก็ไม่สนใจความเป็นลูกน้องกับ เจ้านายนะคะ เราก็รู้สึก ซีนนี้ค่อนข้างยากค่ะ เครียดเหมือนกันค่ะ
ซีนที่ไปเหยียบหัวพระเอก <laughs> ยากสุดแล้วเพราะว่าหลังจากซีนนั้นก็เสียงแหบอะเสียงแหบแล้วก็วันนั้นต้องบอกเลยถ่ายซีนเดียวอะครึ่งวัน เสียงจะเต็มเสียงเหลือเสียงแหบแล้วก็เหนื่อยมากวันนั้นแต่ว่าสนุกสนุกชอบซีนนั้นที่สุดเลย
ก็จะเป็นซีนที่เอมลูกน้องของเราเนี่ยเขามาจูบเท้าเรานะคะ จูบเท้าเราแล้วก็ เหมือนกับจะแบบพลอดรักกับเราเหมือนกับจะแบบมายั่วเราอะค่ะ ลูกหมีว่ารู้สึกว่าเออซีนนี้น่าสนใจดีสนุกดีค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับซีรีส์บางกอกบอยเนาะอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของอ้นด้วยนะครับผมตั้งใจเล่นเต็มที่ครับผม แล้วก็ถ้าอยากติดตามผลงานอื่นๆของอ้นนะครับก็ติดตามได้ที่ ไอ จี อ้น underscore เอ เค ดี นะครับแล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันแต่ว่า TikTok ไม่ค่อยลงคลิปเนาะ <laughs> แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ก็ทุกคนคะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะคะ The Bangkok Boy นะคะ เป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทีมงานทุกคนทำงานเต็มที่นักแสดงทุกคนมีความสุขและแสดงเต็มที่กับซีรีส์เรื่องนี้ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
สำหรับซีรีส์นะครับถ้าใครเป็นสายที่ชอบซีรีส์วายแต่แบบ เบื่อกับซีรีส์วายเดิมๆที่มัน รักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันอยากได้ซีรีส์วายรสชาติใหม่ๆมีความแอคชั่นมีความดราม่าเนื้อเรื่องที่มันเข้มข้นไปอีกระดับกว่าซีรีส์วายที่เราเคยเจอมาอาจจะมีเคยเจอบ้างแต่บอกเลยว่าน้อยมากๆอันนี้เป็นส่วนน้อยจริงๆถ้าใครคิดถึงรสชาติแบบนี้ บางกอกบอยตอบโจทย์แน่นอน ครับผม